ซึงใครอยากจะจัดทริปไหว้พระนะคะ9วัดไม่ต้องไปไหนไกลคุณผู้ชม1วัดที่อยากจะให้ปักหมุดไปเลยนะคะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพวัดน่วมการนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะเพราะว่าเป็นวัดที่ใหญ่แล้วก็โด่งดังของจังหวัดที่สําคัญนะคะมีประวัติองค์พระที่น่าศรัทธามากๆไปพบกับพี่เข้มเลยดีกว่าค่ะแล้วผมก็เดินทางมาถึงวัดน่วมการนนวัดที่โด่งดังมากในจังหวัดสมุทรสาครและเดี๋ยวนี้ผมนั้นกับ พระอาจารย์ไว้จะพูดคุยถึงเรื่องราวของประวัติหลวงพ่อหายที่มีชื่อเสียงมากๆในจังหวัดสมุทรสาครอยากรู้ใช่ไหมละ่ะว่าประวัติเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูดีกว,ว่าวัยรุ่นที่เข้าวัดจะเป็นยังไงอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่าต้องมาวัด,ดร่วมกระโดนมานมัสการหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์มีสองคนผัวเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอ่ะอุยเข้าห้องไอซเตรียมจะผ่าตัด หมอบอกว่าเป็นริมเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอน,นิสงส์ทางหนึ่งก็อบอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออน,นิสงส์บุญอนั้นน่จะได้เกิดขึ้นกับเราแฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าอาจารย์ก็บอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขา ยากหน้าโอเคฮุ้ยพระอาจารย์ผมคนรู้การแล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกว่านล้โมโนธนาให้บุญกุศลน,นั้นน่ะช่วยนำให้ปลอดจากอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอะ่ะครับผมแต่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายทีงเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่ โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมายตอนแรกคือยังไม่มียังไม่มีชื่อดังเลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเลยขานิเทศมาวัดก็เลยถามอาจารย์ทําไมชื่อหลวงพ่อหายก็เลยเล่าให้ขฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลง u t u b e ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่ม,มีทางเลือก mm hmm. หรือไม่มีที่พึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมุติเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระล้างร่างกายเนี่ยจะปลอดภัยจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจรรารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับ